ดีเจ้า มากิ๋นอ๊อกป๋า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า อ๊อกป๋าดุกเน่อ กิ๋นข้าวตวยกั๋นป้อแม่ปี้น้อง ข้าวนึ่งฮ้อนๆ เลย มา ใผอยากดูคลิปยาวๆ เนี่ย ไปดูตี้อันหยังก่อ แดนดินถิ่นเหนือ ในยูทูบนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ใส่ใบมะกรูด ใส่หยังก่อ หอมป้อมเปื้อ ต้นหอมผักชี วิธีทำมีใน EP 1 นะเจ้า เนาะ ขอบคุณตี้ติดต๋าม ขอบคุณนะเจ้าเน่อ ขอบคุณจัดนัก วันนี้ย้ายสถานที่ กิ๋นในบ้าน ต้องกิ๋นข้าวในบ้านนะเจ้า อย่าอยู่ข้างนอกนะ ใส่บะเขือแจ้ตวย เหมาะ ลำขนาดป้อแม่ปี้น้อง ใผกิ๋นข้าวบ่ลำเนี่ย รอกิ๋นกับแม่เจ้านาง รับประกั๋น ลำ กิ๋นข้าวลำน้ำลงนะ ปั่นกับข้าวจ้ำเจ้า เหมาะ ลำขนาดเน่อป้อแม่ปี้น้อง ไปลองเยียะผ่อ ต้องใส่น้ำนักนะ ใส่น้ำนักมันจะบ่ลำ จะนี่ไปเหีย ใส่น้ำน้อยๆ เปิ้นฮ้องว่า อ๊อก เหมาะขนาดป้อแม่ปี้น้อง มา มากิ๋นข้าวตวยกั๋น มีคนรอกิ๋นข้าวตวยเจ้า ช่วงนี้กิ๋นข้าวนึ่ง อันน้ำหนักจะขึ้นหน่อยนึ่ง ป้อแม่ปี้น้องไปทำต๋ามเน่อ ผัดน้ำพริกเนี่ย หอม แม่เฒ่าของขวัญแล้วกิ๋นในบ้าน จะนั่งกิ๋นนอกพุ้น นี่อยู่ในบ้าน แป๋งหลังคาร้าน กิ๋นตวยกั๋นเน่อป้อแม่ปี้น้อง ดูในคลิปเน่อเจ้าเน่อ จะทำหยังนะ จะทำ แล้ววันพูกมาดูกั๋นว่าแม่เจ้านางจะทำหยังกิ๋นนะเจ้า วันนี้แม่เจ้านางไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า